ถึงแล้วขึ้นรถไฟกลับบ้านเจ้า ขึ้นรถไฟพอใกล้จะถึงเดี๋ยวก็ขึ้นแท็กซี่เพราะว่ากระเป๋ามันหนัก ขึ้นรถไฟที่แอร์พอร์ตมันง่ายกว่า รถไฟบ้านนี้ไม่ค่อยมีคนหรอกเจ้า ถึงบ้านแล้วคิดถึงอีหมูกับอีอันชัน <laughs> เปิดกระเป๋า เปิดกระเป๋า ขอบคุณน้องสาวนะคะ ที่ซื้อกระเป๋าให้ แต่เขาชอบมาก เปิดกระเป๋าก่อน ก่อนจะไปบ้านย่าก่อนจะไปหาเด็กๆเนาะเก็บของใส่ตู้เย็นกันเจ้า โอ๊ย ก่อนจะไปหับเด็กๆต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของกันเจ้า เอาของฝากไปด้วย เพราะว่าต้องเก็บของให้มันเรียบร้อยกัน เดี๋ยวกลับมาจากบ้านแม่ย่าก็จะเหนื่อยแหมเนาะ สมศรีไปไหนก็จะเก็บให้มันเรียบร้อยกันเจ้า คุณสามีเพิ่นก็ไปอาบน้ำ สมศรีก็เก็บของจะเอาหยังไป ข้าวก็บ่ได้กิน ฟังก็ฟัง ขับรถไปแหมสองชั่วโมงเกิง อยากจะไปถึงเร็วๆ คุณสามีเพิ่นอยากเห็นลูกๆ <laughs> บ่คิดถึงลูกๆเปิ้น สมศรีก็วิ่งซ้ายวิ่งขวา เก็บหั้นเก็บนี่ จะเอาหยังไป อืม ของมันเยอะ ของเต็มกระเป๋าอ่ะ หกสิบโลมันเต็ม แต่สมศรีมาถึงสนามบินจ้ะก็ พอไปจังมันเกินมาประมาณสักกระเป๋าละสองโลนี่แหละ ก็ต้องจกออกใส่กระเป๋าตัวเก่า ถือขึ้นเครื่องเจ้า กำได้ถือหยังถือผลไม้ ละมุด เอ้ย มังคุด ลำไยกับน้อยหนา <laughs> ซื้อมังคุดกับลำไยกับน้อยหนามาไง ก็เลยต้องถือขึ้นเครื่อง ประมาณสักสามสี่กิโลนี่แหละ อืม ก็มี ก็ดีนะ ที่มาเช็คอินเจ้าเนาะ อืม บางคนจะบอกว่ายังซื้อกระเป๋าเพิ่ม มันซื้อเจ้า เพราะว่ามันแพง ซื้อน้ำหนักเพิ่มมันแพงมากเลยนะ ก็เลยมันซื้อ ก็เลยถือขึ้นเครื่องเนาะ เพราะว่าสมศรีไม่ได้ถืออย่างขึ้นเครื่องไง กระเป๋ามันแก่นใหญ่เกินไปหรือเปล่า อืม ก็ขอบคุณน้องสาว กระเป๋าใจดีมาก คุณสามีชอบ นี่แหละ เป็นแม่บ้านก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเจ้า เก็บของให้เร็ว น้ำก็ไม่ได้อาบ หน้าก็ไม่ได้ล้าง <laughs> รีบจะไปบ้านแม่ย่า ก็จะไปหาลูกๆเปิ้น คลิปบนเครื่องบินยังไม่ได้ตัด แต่เดี๋ยวตัดต่อแล้วเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูวันหลังเนาะ คลิปบนเครื่องบินน่ะ อืม เพราะว่าสมศรีมีเวลารีบ รีบไปรับเด็กๆ มันต้องขับรถไปทำสองชั่วโมงครึ่ง ทำเวลา เข้ากับได้ได้จะหุงข้าวกับได้หุงอ่ะ ตามเวลา คุณสามีเป็นฝั่ง หรือว่าคุณสามีเขารีบไปนั่นแหละค่ะ รีบไปหาเด็กๆ ถามว่าสมศรีได้อะไรมามั่ง ได้มาเยอะแยะเลยเจ้า ก็คือได้มะม่วง ได้น้ำพริก ได้พริกป่นแค่นี้แหละ สมศรีส่วนมากจะเอาแบบของที่มันหาซื้อยากนะเจ้ามา ไปอะมะ มาถึงบ้านยังไม่ได้นั่งเลยไปอีกแล้วค่ะ ไปไปบ้านแม่ย่าต่อ ไปรับเด็กๆนะคะ ชีวิตเดินทางอย่างเดียว พ่อก็ได้กิน ไปอีก สองกิโลเออสองสองชั่วโมงครึ่ง two and a half hour
Almost bring same like for Thailand.
ฮะ
Almost bring the same like we do for Thailand.
What we do?
Same uh, luggage.
ออกเดินทาง <laughs> ไปทำอ่ะ หนวดกำได้โกนเข้ากำได้โกนจ้าขอไป ต้องพอหุ่นตังให้แกด้วยเพราะว่า อยู่เมืองไทยขับรถข้างข้างขวาจ้ะก็ อยู่ทางนี้ขับรถข้างซ้ายอยู่โอเคไหม
Yes, yes, yes.
แกบอกพยายามเตือนฉันด้วยนะว่า <laughs> you tell me for looking you maybe you forget left and right
<laughs> Yeah.
<laughs> แกขับอยู่เมืองไทยขับรถข้างขวาไง อยู่ ทางนี้ขับรถข้างซ้าย ต้อง ช่วยดูถนนให้แกด้วย เดินทางอีกแล้ว หิวข้าว จะกินอะไรอย่างดี ถนนหนทางนี่จะมีอย่างมีแต่แฮมเบอร์เกอร์ ใช่ไหม
Uh, one hamburger.
If we hungry nothing just only hamburger มีอย่างกินได้ละบ้านเขาหนทางก็มีอย่างมี เค เอฟ ซี คุณสามีก็ชอบกิน มีแต่แฮมเบอร์เกอร์ เอ็มมีแต่แฮมเบอร์เกอร์แหละถนนหนทาง ไปแล้วเจ้าเดี๋ยวไปดูติดตามรอติดตามคลิปอีหมูเด้อ ของตังอาจารย์ขอบกัน